แรมมัสคืออึดเวอร์ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นนวมรับตีนฝั่งนั้นแล้วนะคะหนึ่ง แต่เดี๋ยวฉันรอเข้าแป๊บนึง ต้องเอาตัวบางๆอ่ะ ก็เตรียมตัวขิดแชกกี้ไปเลยสิคะหนึ่งเออ เรียบร้อย ไปต่อค่ะเอลเดอร์เหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะ ฉันก็หยิบ Lissandra มา mid lane เนาะ พร้อมกับไอเดียหนึ่งที่ฉันอยากจะลองทำนั่นก็คือการเล่น Lissandra นะคะ ที่พร้อมออกเมไจนั่นเองเนาะ เรามารอดูว่าตานี้ออกแล้วจะตุบหรือจะไปได้สวยนะคะ แต่ว่าทีมฉันน่าแปลกอย่างหนึ่งนะ คือลักซ์น่ะไปป่านะเธอ คือฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ่อ นางอยากลองอะไรแบบใหม่แบบสับ หรือว่าแบบตัวเองไม่ได้ตำแหน่งที่ตัวเองต้องการเล่นหรือเปล่า หรือแบบเล่นเป็นแค่ลักอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็งงเหมือนกัน แต่ก็สู้ไปก่อน Oh my gosh แต่ฉันรู้สึกว่า ที เอฟ คนเนี้ยรู้จักวิธีสู้กับ Lissandra อยู่นะ คือนางจะพยายามไม่ยืนอยู่หลังคลิปเลยอะ เพราะว่าจะหลบ skill หนึ่งที่ฉันปาชิ่งไปอะ เดี๋ยวฉันจะต้องทำตัวอ่อนแอไว้ก่อน แบบสภาพผู้หญิงที่สู้เลนไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉันมีความรู้สึกว่านางค่อนข้างเล่นประมาทอยู่พอสมควรเลย แบบ feel แบบได้ใจกดฉันได้อะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอฉันเวลสามก่อน ว้ายกล่องมาพอดีเลย เดี๋ยวเตรียมเปิดไฟ เพราะว่าไงนางก็ต้องมาเอากล่องแน่นอน เตรียมตัวขีดขัดจบ ประมาทนัก เส้นทางความประมาทนำไปสู่ความขิดความตุยนะคะ เดี๋ยวรองเท้าฉันขึ้นเป็น Boots of Mana นะคะ แล้วชิ้นแรกเนี่ยจะยังไม่ขึ้นเมใจหรอก เดี๋ยวจะไปขึ้นเป็น Soul Stealer ก่อนนะคะ อันแรกเลย ต้องลองขึ้นไปแกงบ้างอะ่ะ เพราะว่าฉันดันกลางไว้ละ ไว้นางเซตจะมาว่ะ อุ๊ย แตกเลย โอ้ยไม่ได้อ่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห นิดเดียวมาก โอ้ยไม่หิวดีกว่า น่าเสียดายถ้ามีอีกไนน่าจะแบบปิด damage ได้อยู่ จริงๆ ถ้าเมื่อกี้ตีได้ตีอีกทีก็ได้อยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้อ่ะ ล้างหิวไปไหมลูก ไม่น่ารอดแล้วไหมเนี่ย อ่ะล็อกได้อยู่ รอดอยู่เนาะ รอดไหมลูก รอดไหมคะ อ่า โดนชิงตาย ขิด แอบ feel แบบหมดกำลังใจอยู่นะ สภาพป่าเราอะเนาะ คือป่าฝั่งนั้นก็เล่นโอเคอยู่นะ แต่ป่าเราเนี่ยสิ จะได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวฉันต้องไปรับเพื่อนสักหน่อยละกัน เอ่อ อืม อันติไซแลมัส ไม่ตายหรอกลูก หนูอึดจะตายค่ะ โอเค ว้าย มันมาแล้วปลาไพ่ทองมาไอ้ดอก เอาเลยไหมล่ะ เอาเลยไหมล่ะ อ่ะก็เตรียมขีดค่ะ อันติสามวิ รอแป๊บนึง สวยงามเลิศ อ่ะ เตรียมตัวขีดอีกหนึ่งตัวค่ะ อีกนิดเดียว โอ้ ผิวเนาะ เอหวานเนาะ คือแบบ เออ ขอโทษนะคะ แรมมัส แรมมัสฉันไม่ได้ป่านะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ แรมมัส support ค่ะ แต่ลักซ์นั่นแหละไปป่า โอเค ฉันรู้สึกว่ารักนางก็ฟาร์มเรื่อยๆเลยอะ ไม่รู้ว่า object ที่จะมาเอาหรือเปล่านะ อะแต่ก็ลองแบบทำเต็มที่เท่าที่แบบตานี้ฉันจะ ไปไหวละกันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางคิดยังไงนางหยิบรักมาป่าน่ะ คอนเทนต์หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไม่มีใครโซนเลยอ้ายอีดอก หนีละค่ะไม่อยู่ละค่ะ หลบดาวกระจายได้ก็ไม่แรงหรอก โอเค อืม help me จะเสียมังกรเหรอลูก คือแบบ มังกรไหม เอาสิ จิตวิทยาน่ะ ใจแข็งค่ะ ใจแข็งอ่ะ ฉันยังไม่เข้า หล่อนก็ตีโดนมังกรตีไป <laughs> อ่า โอเค นางยอมแพ้ไปละ ไล่เซตมันไปค่ะ เดี๋ยวฉันเอาให้ก็ได้ เออ ไล่เซตมันไปมันมีสมัยอ่ะ แล้วก็คือไม่มาเอามังกรจริงๆนะ คือแบบ เราหยิบสมัยมาใช่ไหมอ่ะ โอเคค่ะ ได้แล้ว Awaken Soul Stealer นะคะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะไปออกเป็นเมใจเลยนะคะ บวกเลย มาแล้วมาแล้วบวกเลย เข้าเลย เดี๋ยวต้องเลงอีมิดฟอร์ก่อนสเวนไม่ต้องไปเอามันหรอก เก็บนางมิดฟอร์ก่อน นี่ จบ โอ้โห เราโดน เอ็กซอร์ดาเมจไม่ออก อืม ได้ปะอีกนิดนึง สวย หนูยิงได้ เออ เหลือ ที เอฟ อยู่ในป้อม ฉันว่าได้อยู่ เข้าไปเลยค่ะ คนไหน คนไหนแทงก็เข้าไปเลยค่ะ เตรียมตัวขิด อื้อหือ ทวิตหล่อนแฟดมายิงเลยเหรอ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ อาตีป้อมป้อมตีป้อมป้อม อ่ะ ได้ของแล้วกลับ และในที่สุดก็ได้แล้วนะคะ เมใจก็ไม่รู้ว่าจะบงหรือจะตบหรือจะอาถรรพ์ทำงานไหมเนาะ ป้อมกลางไม่แตกสักทีอ่ะ ฉันก็แบบไปเดิน ก็อยากจะเดินไปแก๊งอยู่นะ แต่คือแบบ เอาแกแรงอยู่นะแลมมัด หล่อนแรงอยู่นะ อุ๊ย เอาเลยเหรอ อ่ะ เอาก็เอา อ่ะ อันติไปเหรอ สกิลไปเหรอ ขีดไปหนึ่งตัว บาย สองตัวไหมคะ โอ้ นางเซตนี่คือเอลพิวนะ ต้องระวัง แล้วคือนางเป็นป่าด้วยไงประเด็น จริงเดินมาทางนี้ ฉันช่วยเธอได้อยู่ มาค่ะ เอออีดอกล็อกไม่โดน ได้อยู่มั้งเนี่ย ได้อยู่มั้ง เอ้ยเดี๋ยวนะเซตชิบหายค่ะ โอ้โห มาแกงขนาดนี้วะมาขนาดนี้ กูเพิ่งเก็บเมใจได้เอ๊ะไม่น่ามาช่วยเลย ถ้าฉันจะเล่นเมใจต่อนี่ต้องระมัดระวังตัวเอง นิดนึงนะเนี่ย ก็เตรียมตัวเลยสิคะ ขีดหนึ่งจบ อ่า และอีนี่ขีดสองค่ะ จบ ขีดสามไหมคะ อืม ไม่ถึงอะ เอลพิวเอลหวานเนาะ ยั่วๆแซ่บๆ มาเป็นเหยื่อให้ฉันเก็บแตกเมใจซะดีๆค่ะนางเกวน ครั้งเมื่อกี้นางก็ล่อซื้อฉันได้นะ แต่หล่อนไม่มีทางหรอกจ้ะว่าไปแล้วก็นี่ค่ะ แล้วเมใจฉันเท่าไหร่แล้วสิบสองโอเค ถอยก่อนนะคะเลือดฉันน้อยค่ะฉันจะไม่ยอมตายเพื่อเสียเมใจนะคะ เออถ้าพวกหล่อนไปตายมันก็ไม่ใช่ความผิดของฉันแล้วนะคะ กรุณาดูเพื่อนด้วยนะคะ เนาะว่าเพื่อนก็ไม่บวกกันเนาะ เพื่อนไม่อยู่กันนะคะ เออ โอเคค่ะ อ่าไงต่อดีอืมอืมได้โอ๊ยมันต้องได้ปะ โอ้ยแล้วนางเซตคือแบบมันผิวจริงอะไรจริงรักเก็บมันให้ได้โลก คือบาป ถ้าแรมมัดชนให้อ่ะฉันว่าได้อยู่ อืมเพราะว่ามันไม่ได้อึดอะไรอ๋อไม่โอ๊ยตายแล้วนี่ค่ะแชร์ตัวเองแบบยั่วๆรอเตรียมเคสขอบคุณสำหรับเมใจหนึ่งสแต็ก เอามาต่อค่ะว้าย อันนี้กดตัวทองจ้าฉันว่าแล้วว่านาทีนี้มันต้องมาถึงฉันขอทีก่อนนะเธอขอโทษนะคะแลมมา ฉันไม่อยากสูญเสียสแต็กเมใจที่ฉันเก็บมา ฉันขอโทษนะคะกลับไปบ้านไปรีเลือดแป๊บเดินมาตามทางเลยค่ะกำลังขึ้นไปช่วย มาก็เตรียมตัวเคสไปเลยสิคะฉันว่าเราไม่ควรคาดหวังป่าน่ะเพราะว่าบวกไฟเมื่อกี้นางก็เอาแต่ฟาร์มนะไม่ได้มาช่วยแกงช่วยอะไรเลยโอเคค่ะตอนนี้ได้ Infinity Orb แล้วเดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะไปขึ้นความแรงขั้นสุดนะคะนั่นก็คือลาบาดอนเนาะก็คิดว่าน่าจะ one shot ตัวบางๆได้แล้วนะ แต่คือต้องระวังนางเซตหน่อยนะคือนางเซตมันออก Quicksilver แล้วอะมาแก้ทางฉัน ไม่แนะนำให้เปิด object ก่อนนะคะทุกกรณี เพราะว่าป่าเราไม่ได้เลยนะคะ แนะนำว่าอ๋อแรงค่ะแรงแค้นวายพลาดแล้วนางเซต Quicksilver ก็เอาไม่ทันหรอกจ้าเมื่อกี้ อ่ะอีกตัวหนึ่งว้าว แฟดสวยนะเมื่อกี้ ฉันไม่ตามดีกว่า คือเอ่อ จริงๆอะอยากได้ Object Baron นะแต่ว่าป่าเราน่าจะว้ายตัวทองทันจ้าแฟดนี้เลยคืออะไร เกวนดันล่างอยู่อ่ะจริงๆมันตายสามตัวนะเอา Object มากนะจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่า ก็นะตามสภาพนะคะ อ่ะไม่เป็นไร งั้นเราก็ดันดันขึ้นเลนไปก่อนแล้วกันเนาะ จริงน่าจะไปกันเกวนให้แล้วล่ะ ว่าฉันถอยดีกว่าเราดันขึ้นไม่ได้แล้วตอนนี้ ที เอฟ ลงใครคะ ลงหนูไหมลงนางทวิตไหม ว้าตายแล้วมาก็เตรียมตัวคิดไปเลยสิคะจบ ความแรงฉ่ำระดับตัวแม่ตัวมัมแช่อโคยไปเลยสิคะแข่งเป๊ก จังหวะนี้แหละค่ะทุกคนไม่มีจังหวะไหนที่จะเหมาะสมไปกว่านี้แล้วค่ะในการเอามังกรเนาะเพราะว่าเซตป่าฝั่งละตายแล้วค่ะมาช่วยกันเอามังกรหน่อยเนาะเออเกมว่าแกงกูอีก คือเห็นไหมฉันบอกแล้วรักไม่ได้เลยเดี๋ยวฉันขึ้นไปโซนดีกว่า เนี่ยรักเป็นอย่างเงี้ย ถ้าทีมนั้นประมาทแบบเซตสักไฟสองไฟเราน่าจะมีโอกาสอยู่นะ แต่คือตอนนี้อะจิงโดนไปแล้วเรียบร้อย เอาลักปลา skill ล็อกใส่ฉันทำไมหรือหล่อนปลาเล่นๆ ฉันเป็นพันธมิตรเนาะไม่ใช่ศัตรู ไปเลยซิ่งไปเลยฉันว่ามันเห็นละ มันมีแฟดโอ้แฟดไปแล้วชิบหาย ไม่ทันน่ะแล้วนางรัก จ้ะ แลมมัดถอยให้ได้นะแลมมัดคืออึดเวอร์ตอนนี้ก็คือกลายเป็นนวมรับตีนฝั่งนั้นแล้วนะคะหนึ่ง แต่เดี๋ยวฉันรอเข้าแป๊บนึงต้องเอาตัวบางๆอ่ะก็เตรียมตัวขีดแชกกี้ไปเลยสิคันหนึ่งเออเรียบร้อยไปต่อค่ะเอลเดอร์เหรอ เออเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่าพอเล่นร่างคลาสสิกไม่ใส่ skin อะ skill มันดูแรงดูเจ็บกว่าใส่ skin Garden Party นะเอาดีๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะนางเซตมันยังไม่ตายนี่ มันมารอลาดแน่หรือเปล่าเดี๋ยวฉันต้องขึ้นไปโซนก่อนอุ้ยจริงๆด้วยอยู่อืม ulti ไม่ทันโอ้แต่ว่าเลิศ ดีนะที่ว่าเซตมันสมัยพลาดนะ ไม่งั้น fight เปลี่ยนแน่เลยเมื่อกี้ อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เนาะโอเคอ่ะกลับไปซื้อของละเดี๋ยวเรากลับไปซื้อลาบาดอนนะคะเมใจฉันก็สามสิบพอดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพลังเวทเท่าไหร่แล้วเนาะเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดอืมก็ฉ่ำอยู่นะคือตอนนี้ของฉันยังไม่ full นะยังขาดอีกหนึ่งชิ้นถ้าได้ครบอีกหนึ่งชิ้นอ่ะฉันคิดว่ามีสิทธิ์ที่พลังเวทจะเกือบแตะเก้าร้อยนะคะ จริงเอาไม่ได้หรอกค่ะบารอนป่าไม่มาช่วยเธอหรอกเนาะฉันว่าใช้ buff Elder ให้มีประโยชน์ดีกว่าก็คือการไปล่าเหรอ เพราะว่าไงป่าไม่น่าช่วยเราเอาบารอน ก็เตรียมตัวแช่อาโคยแข็งจบ แรงช่ำอย่ามาต่อต้านเมใจสามสิบ Oh my gosh อย่ามาต่อต้านเมใจสามสิบกับลาบาดอนค่ะ บอกเลย และอีนี้อีนี้ตัวต้นเรื่องอย่ามาต่อต้านเมใจสามสิบกับลาบาดอนนะคะ เหลือใครเหลือเซตหรอ ulti หกวิอะ โอ้ไม่น่าไปทันอะ ulti ฉันยัง cooldown ไม่เสร็จ โอเคจบเลยฉันว่าเซตตายแล้วด้วยกว่าจะผ่านความยากลำบากมาโดยที่ไม่มีป่าช่วยเอา object นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Lissandra เนาะที่เมใจสามสิบบวกกับลาบาดอนก็คือพลังเวทแรงช่ำแต่ฉันรู้สึกว่าถึงแม้ว่าอาถรรพ์เมใจจะทำงานด้วยการส่งปลาเอิ่มๆมาให้เรานะคะแต่ก็ยังดีที่ทีมของเราเนาะช่วยกันแบกจนมันสามารถพลิกกลับมาชนะได้เนาะขอปรบมือให้รัวๆเลยค่ะแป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 ะถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย